อ่าครับ สวัสดีครับ พบกับสามพี่น้อง family อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู สวนองุ่นนะครับ สองเดือนกว่านะครับ นี่ อัปเดตทุกเดือนนะครับ แถวนี้น่าจะเหลืออีกสองสามต้นนะครับ ที่จะยังไม่ถึง ข้างบนครับ กำลังสวยนะครับ แถวนี้ยัง ยังให้น้ำครับ ตอนประมาณบ่ายโมงครับ อากาศแดดร้อนครับ หลังจากที่ฝนหยุดตกไป สามสี่วันนะครับ นี่ นี่ อย่างเราก็เอาออกได้เลยนะครับ กำลังสวยครับกำลังสวย แถวนี้สกาลอตต้านะครับ สกาลอตต้าแถวเดียวนะครับ สกาลอตต้าแถวนี้ ฝั่งนี้สองแถวนี้ก็แบ็กโอปอนะครับ แบ็กโอปอนะครับ นี่ก็สวยครับ โอ้ย อย่างร้อนเลยครับ สกาลอตต้าต้นใหญ่ครับ กำลังสวยครับกำลังสวย ข้างนอกยังไม่ทำ ลงเลื่อนให้นะครับ สวยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสามพี่น้อง family นะครับ สวนองุ่นสามพี่น้องนะครับ อยู่ที่อำเภอคอนสวรรค์นะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ร้อนร้อนครับร้อน เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดต ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อืม โอเคครับ สวัสดีครับ